เนี่ยหลังจากรื้อถังน้ำมันลงมานะครับ โอ้ย สาเหตุที่ไฟเด้งไฟโชว์นะครับ อ่าวีโก้นะฮะปีศูนย์ห้าคันนี้มีโค้ดขึ้น พี สองศูนย์ศูนย์แปดนะครับ พี สองศูนย์ศูนย์แปดมันคืออะไรไปดูนะ นี่นะ คือตัวนี้นะครับ เสียนะ เสียได้ไงนะครับ เวลาวิ่งขึ้น หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยกว่า หรือว่าเร่งแซงตัวนี้ไฟรูปเครื่องดีด ปึ้งนะฮะ จับโค้ดเจอนะตัวนี้เสื่อม เดี๋ยวเราทำการ สั่งอะไรมาเปลี่ยนนะครับ มาอีกแล้วนะครับหนึ่งเคสหนึ่งงานนะครับ งานซ่อมบำรุงรักษา Toyota Vigo นะนะ ไฮลักซ์ Vigo ปีศูนย์ห้า กดแซงหรือวิ่งไกลๆระยะไกลๆนะ มีไฟรูปเครื่องยนต์เด้งขึ้นมาบนหน้าปัดนะครับ แนะนำนะ ลูกค้า ให้ยกถังน้ำมันลงมาทำการ ล้างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองโซล่านะครับ อ่าเสร็จเราก็จะล้างท่อร่วมไอดีต่อนะครับ แล้วก็ล้างหัวฉีด แบบต่อตรงนะครับ ไปดูกันครับว่าทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดนะครับ ภายนอกก่อน เราจะเปิดดูถังด้านในนะว่าสกปรกไหมนะครับคันนี้นะฮะ กิโลเนี่ย ฮะ ล้างให้แล้ว บี ด้ามขัน จับ จับถังนะ
นะ
แน่นตึบ
มันแค่เก็บกดเลย ไม่ครับตีวันก็ เส้นเลยนี่นะ
เดี๋ยวให้ดูสภาพด้านในนะครับ ดูตรงกองก่อน นะคันนี้นะ แนะนำนะครับ แสนห้าเนี่ยมาล้างได้แล้วนะหนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลนะครับ เดี๋ยวมาดูนะถังพักน้ำมันนะฮะ ดูสีครับ ยังไม่เห็นนะว่ามันจะท้อนแสงเดี๋ยวผมจะเทให้ดูนะครับ ผมจะเทให้ดูนะฮะดูดูนะ โอเคนะครับ ใสใช่ไหมเทออกมาใสใช่ไหมครับ เห็นไหมครับคราบความสกปรกที่ตกค้างอยู่นะครับ ดูด้านในนะ อืมเป็นตะกันเลยฮะ อันนี้น้ำมันดูดขึ้นไม่ทันนะก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ไฟเด้งไฟโชว์ได้นะครับ เออส่วนถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเราก็จะดูดออกมา ดูดน้ำมันเก่าออกมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดด้านในใหม่ครับ เนี่ยหลังจากรื้อถังน้ำมันลงมานะครับ โอ้ย สาเหตุที่ไฟเด้งไฟโชว์นะครับ ดูดน้ำมันเก่าเก็บนะครับ เดี๋ยวพอดูดหมดเราก็จะล้างทำความสะอาดด้านในนะโดยใช้ฟองน้ำ และผ้านะครับ เช็ดด้านในนะครับ เดี๋ยวมาดูกองโซล่ากันนะครับ ตัวนี้น่าจะ service ทุก สี่หมื่น โลนะหรือ สองหมื่น กิโลก็พอแล้วนะครับ ออกไหม โอ้อันนี้ยังขาวโจ๊ะขาวโบ๊ะอยู่นะ อ่า ดำไหมถามว่าดำนิดนึงนะ ใช้ได้นะไม่เป็นไรนะดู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 ด้านในตรงนี้นะ ตรงกองเฮ้ยร่วง นี่นะยังสะอาดอยู่นะครับ นะ เดี๋ยวเราจะ เทน้ำมันเก่าทิ้ง นะครับ กลางทางถือว่าสะอาดนะฮะ แต่ต้นทาง ไม่สะอาดเลยนะครับ คันนี้นะฮะ ทีนี้เราจะไปดูปลายทางนะครับ อ่า ปลายทางก็มีหัวฉีดนะแต่หัวฉีดเราไม่ได้ถอดนะคันนี้เราล้างแบบต่อตรงนะครับ เราจะล้างท่อรั่วไม่ดีนะครับ ถอดท่อรั่วไม่ดีอยู่นะเดี๋ยวจะดูความสกปรกด้านในนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ ว้าว นี่คือวาล์วปิดเปิด อี จี อาร์ นะดูคราบเขม่าที่ตกค้างนะลองแคะมาครับทีมงาน แคะลงไปเลยครับแคะลงไปเลย อ่ะเดี๋ยวให้เห็นเห็นเดี๋ยวให้เห็นชัดๆนะครับ ที่ตกค้างอยู่ภาพไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่ามันเหมือนสะท้อนแสงเลยนะ นี่นะ ที่ตกค้างด้านในนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ทำให้วาล์ว อี จี อาร์ ติดขัดนะ แล้วอาจให้ไฟเด้งไฟโชว์ได้ฮะ อันนี้ ถึงระยะต้องทำการซ่อมบำรุงนะครับ มาล้างนะท่อร่วมไม่ดี นะครับ หรือว่าท่านใดที่ต้องการอุดเราก็จะอุดให้นะครับสำหรับเอ่อ อี จี อาร์ นะครับ เวลาประกอบเข้าไปนะมันจะมีโอลิงอยู่หนึ่งตัวตรงนี้นะใส่โอลิงเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย ถัง พักน้ำมันนะครับ ด้านในนะครับ สำหรับตัวนี้นะฮะมันเป็นสีที่ติดกินเข้าไปในเนื้อของมันแล้วฮะ ออกเป็นสีน้ำตาลไปแล้วนะครับ เราล้างทำความสะอาดด้านในให้ใหม่หมดแล้วนะฮะ ตัวนี้นะ เนี่ย โอลิงหลุดนะครับต้องมีอีกคนหนึ่งจับ เดี๋ยวกดให้นะ เอาโอลิงให้เข้าก่อน ปั๊บ เข้ายังอ่าลงแล้วนะ ดูล็อกตัวนี้ หาตำแหน่งก่อน มันจะมีล็อกของมันอยู่ตรงข้างเห็นไหม เนี่ย อ่า เอากดลงไปโอเคเดี๋ยวจับให้ อ่ะ เออเอามือ อ่ะ โอเค อ่ะหมุนเดี๋ยวพี่กดให้ เนี่ยต้องระวังโอลิงปิ้นนะฮะเวลาใส่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อ่านี่น้ำมันล้างที่ออกออกมาจากถังนะที่ล้างออกมานะครับ เรามาดูนะครับ ท่อร่วมไอดีนะฮะ อันนี้สาหัสเลยนะครับ นี่นะ หนาเตอะเพอะนะฮะ วิ่งไม่ออกแน่นอนรถถ้าอย่างนี้นะครับอัตราเร่งไม่ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวจะล้างให้เอี่ยมเลยครับ ครับสำหรับแบ็คคัมตัวนี้นะเราก็ สั่งอะไรเส้นกงนะ คุณภาพดีนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะมาเปลี่ยนให้นะครับ อ้าวหลังจากประกอบเสร็จนะครับ ใส่ท่อไอดงไอดีเรียบร้อยนะฮะ เราก็ทำการล้างหัวฉีดแบบต่อตรงนะครับ ตอนนี้ใช้น้ำยานะหนึ่งขวดนะ แล้วก็ผสมน้ำมันโซล่านิดนึงนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ สำหรับ solenoid ที่โชว์โค้ดขึ้นมาที่ สองศูนย์ศูนย์แปดนะคือตัวนี้นะ เกี่ยวกับอากาศนะครับ แล้วก็จะสตาร์ท เครื่อง เพื่อทำการล้างหัวฉีดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำยา จะหมดถังนี้นะครับ ก็ประมาณสามสิบนาทีนะครับผม จากนั้นเราจะมาทำการทดสอบวิ่งอ่ะแล้วก็ เคลียร์โค้ดกันครับ อ่ะคันนี้เราล้างหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยนะฮะ และจะนำรถวิ่งทดสอบนะครับ สำหรับโค้ดนะครับที่ตกค้าง ในเครื่องยนต์ ที่ขึ้นโค้ด พี สองศูนย์ศูนย์แปด นะฮะ โค้ดไม่มีแล้วนะฮะ ไม่มีเพราะว่าเราถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับแล้วทำการประกอบเข้าไปใหม่นะฮะโค้ดพวกนี้ก็จะลบโดย อัตโนมัตินะครับ แต่ผมจะใช้เครื่องสแกนเคลียร์อีกทีหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้เคลียร์ นะ ขนาดขับรถวิ่งนะ ดูนะครับ ไม่มีแล้วนะฮะ อ่าคันนี้นะฮะรถ เนี่ยวิ่งที่หนึ่งร้อยนะลูกค้าแจ้งนะครับ จะมีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ขึ้นมานะฮะ ทีนี้คันนี้ ที่โชว์อยู่คือไฟน้ำมันนะไฟน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับคือเราถอดถังล้างนะฮะ อ่า น้ำมันไม่มีนะฮะแต่เราจะไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปวิ่งทดสอบดูอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ผมวิ่งที่ร้อยยี่สิบนะครับ ไฟก็ไม่มีโชว์มีเด้งนะฮะ ก่อนถึงปั๊มน้ำมันนะครับ รอก่อน สำหรับ น้ำมันนะครับที่เลือกเติมนะในรถของท่านนะฮะหรือว่ารถผมเองนะผมจะใช้น้ำมันเกรด พรีเมียมนะเกรดบนเลยนะ เพื่อลดปัญหานะ การ พังเสียหาย ของหัวฉีดนะครับ ผมแนะนำเป็นเกรดพรีเมียมนะครับ ถึงแล้วนะครับผม อันนี้นะเป็นรถของ เอฟ ซี เรานะครับ เราจะเติมน้ำมัน V Power Diesel นะครับ นี่ตรงนี้นะ V Power Diesel จวด หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ชัดเจน ตอนนี้น้ำมันลิตรละ สามสิบสี่บาทยี่สิบเก้าตังค์นะ หนึ่งพัน บาทก็ได้ประมาณครึ่งถังนะของ วีโก้นะ ประมาณลิตรละสามสิบสี่บาทนะวันนี้วันที่ยี่สิบ เดือนห้าปีหกสี่นะครับ เวลาช่วงบ่ายโมงนะฮะ เอาไปนะครับ เราไปวิ่งทดสอบครับ ลองกดดูนะที่หนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยยี่สิบนะว่า คันนี้นะครับจะมีไฟเด้งไฟโชว์ไหมนะหลังจากการแก้ไขนะเปลี่ยน solenoid นะครับ solenoid อากาศที่เกี่ยวกับ อี จี อาร์ ลิ้นเปิดลิ้นเร่งเขานะครับ รถติดนิดนึงนะครับ จริงๆกดเร่งนะมันก็ต้องมีที่ว่างๆนะโล่งๆหน่อยนะ ตอนนี้รถเยอะนะครับ ไม่กล้ากด รถเยอะมาก อันตรายนะครับ เดี๋ยวผมได้จังหวะแล้วผมก็จะกดนะครับ ไม่ได้มีเสียงแต่แป้งๆลองดูสิ โอเค กดเลยนะปูด โอ้โหอัตราเร่งดีขึ้นนะครับ ขาบอกถึงร้อยเนี่ยร้อยยี่สิบเนี่ยฮะไฟเด้งเลยนะนี่ร้อยหนึ่งกดไปแล้วนะครับ เอาร้อยยี่สิบแล้วนะครับ โอเคนะ ไม่มีแล้วนะ นะแล้วรถก็วิ่ง smooth ขึ้นมากเลยนะคันนี้นะฮะรถ smooth ขึ้นนะฮะ วิ่งเร็วนะฮะขึ้น แต่นิดเดียวรถพุ่งแล้วนะครับ อ่า จบแล้วนะคันนี้ ไฟเด้งไฟโชว์นะรถวิ่งไม่ออกนะครับ เราทำการ ตรวจเช็คนะซ่อมเปลี่ยน อ่า solenoid นะสองตัวนะครับแล้วก็ อ่าล้างท่อร่วมไอดีนะครับ อ่าล้างถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ตามด้วยล้างหัวฉีดทำความสะอาดนะครับ หัวฉีดเราล้างแบบต่อตรงนะฮะ อ่า อ่า คันนี้นะครับ ผมวิ่งทดสอบมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ วิ่งประมาณสักสิบยี่สิบกิโลได้แล้วนะครับทำการเร่ง ทดสอบดูนะ รถวิ่งปกติดีนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงสาเหตุของรถคันนี้นะฮะ ปัญหาของเขานะฮะ ก็คือ หนึ่งเลยนะ ขาดการ รักษาหรือการซ่อมบำรุงนะครับ ในกรณี ท่อ ไอดีนะ สกปรกมากนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันสกปรกมากนะครับ เนี่ยอาการอย่างเงี้ย แน่นอนครับทำให้รถ วิ่งอืดวิ่งไม่ออกหรือไฟเด้งไฟโชว์ได้นะครับ ที่เราจับโค้ชโจคือโซเลนอยด์เสียนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะฮะ ไฟเด้งไฟโชว์เนี่ยเกิดจากบางครั้งนะ เรา เหยียบคันเร่ง ปุ๊บไปนะ กล่องรู้แล้ว อ่ากล่องรู้แล้วว่าต้องสั่งว่าสั่งเข้าไปอย่างเงี้ย แต่อุปกรณ์บางครั้งมันไม่ได้ทำงาน ตามที่กล่องสั่งนะครับ หรือว่าอาจจะไปติดขัดหรือว่า อ่าติดขัดหรือทำทำงานไม่ได้ดังดังดังที่ สั่งออกไปนะครับ ก็เลยทำให้ไฟมันโชว์ขึ้นมาว่าเออจุดเนี้ย มันมีปัญหานะครับ ก็ ต้องเข้ารับการแก้ไขนะฮะถึงจะจบถึงจะเสร็จนะเรียบร้อยนะครับ นี่พูดถึงปัญหาของคันนี้นะครับ อันนี้นะเป็นคลิปที่เราทำออกมาครับ เป็นความรู้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนะฮะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะฮะที่เราทำออกมานะฮะ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.